ตัวตนนั้น
กินซะนะนางจูจี้ร้องหิวแต่เช้าเชียว อาจารย์
แม่รอพิมพ์อยู่ตั้งนานนะไม่เห็นออกไปใส่บาตรสักทีจนพระเจ้ากลับวัดหมดละ จะเป็นอะไรไปนะลูกออกไปแค่แป๊บเดียวอ่ะสร้างบุญสร้างกุศลไว้ติดตัวนะมันไม่เสียหลายหรอกนะลูกนะ
โถแม่คะ พิมพ์เนี่ยต้องรีบพิมพ์บทให้เสร็จนะคะ ผลัดพี่ไก่มาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ แม่อย่าโกรธพิมพ์นะ แค่วันเดียวเองอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์จะออกไปใส่บาตรกับแม่แต่เช้าเลย แม่ตรวจน้ำดีกว่านะคะเดี๋ยวลืมอีกนะ
แต่เมื่อคืนแม่เห็นพิมพ์อยู่บ้านโมก
แม่เห็นแล้วคะ พิมพ์อยากคุยกับโมกบ้างอะ พิมพ์รู้นะคะว่ามันดึกมากแล้วอะไม่เหมาะที่จะคุยกันตามลำพัง แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่งามนะคะแม่ โมกน่ะเขาเป็นสุภาพบุรุษดีพอ แม่ไว้ใจโมกได้ค่ะ
แต่แม่อยากจะให้พิมพ์ไว้ใจกฎมากกว่าตะกฎนะเขาเป็นสุภาพบุรุษนะลูกนะ แม่อยากจะให้ลูกนะเอาใจพี่เขาบ้างไม่ต้องมาเอาใจแม่หรอก คนดีๆอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้หลุดมือนะลูกมันน่าเสียดาย ตะกดเหรอจ๊ะ
หน้าโมกน่ะจะเป็นคอนเฟลกต์แล้วนะ แม่เอามาให้เชียวนะ
วันนี้ถือศีลกินเจไม่ใช่เหรอ มุสาวาทามันบาปนะ
พิมพ์ก็แค่อยากให้โมกสบายใจเท่านั้นเอง แม่พิมพ์น่ะเป็นคนปากแข็งแต่ว่าใจบุญโมกก็รู้นี่ โมกน่ะต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้แม่เห็นมากกว่านี้นะ
แต่ผมไม่มีเงิน ไม่มีรถหรูๆ ไม่มีบ้านหลังโตๆ
โมกกำลังดูถูกแม่พิมพ์อ่ะ แม่พิมพ์ไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน
มีแม่คนไหนบ้างที่อยากจะเห็นลูกตัวเองลำบาก ลูกได้อยู่สุขสบาย คนเป็นแม่ก็นอนตายตาหลับ ผมเป็นเด็กกำพร้า เป็นเด็กวัดมาก่อน ผมรู้รสชาติของความลำบากดี มันมีแต่ความขมความขื่น ความหอมความหวานมันมีเฉพาะในความสุขสบายเท่านั้น
แต่แม่ลืมนึกไป ว่าคนที่เขารวยล้นฟ้า ชีวิตก็ใช่ว่าจะมีความสุขไปซะทุกอย่าง
อ้าวรอพี่นานแล้วป่ะจ้าพิมพ์ ไงโมกเฮ้ยรถเสียอีกสิท่า เชิญขึ้นรถจ้ะ
ใครบอกว่าพิมพ์จะไปกับพี่กฎ
อ้าวก็พิมพ์บอกคุณไอซ์โทรหาพี่ไม่ใช่เหรอว่าพิมพ์จะไปส่งบทละครตอนเช้าอยากให้พี่มารับ พี่ก็รีบมาแล้วไง
ผมไปทำงานก่อนนะพิมพ์
แต่ว่า
พิม
พิมพ์
พ์ไปกับคุณกรกฎเถอะ อย่าให้คุณอาต้องเสียผู้ใหญ่เลยนะ ผมไปละ
โมก
เชิญจ้ะ ขับใจเย็นจริงๆเร่งเครื่องหน่อยโมกคานเป็นเต่าต้วมเตี้ยมไปได้
แหวนวงนี้พิมพ์ขอคืนนะคะ พิมพ์ขอโทษนะคะที่ทำให้พี่กฎเข้าใจผิด
นี่มันเรื่องอะไรอะคะ คือทุกอย่างระหว่างเราเนี่ย กำลังจะไปด้วยกันได้ดีนะ
ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่กฎคิดหรอกค่ะ พิมพ์ถึงได้บอกไงคะ ว่าพิมพ์ขอโทษที่ทำให้พี่กฎเข้าใจผิด
แต่พิมพ์ก็เต็มใจแล้วมันไม่เองไม่ใช่เหรอ
ต่อหน้าแม่นะพิมพ์จำเป็นต้องทำค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ พิมพ์ไม่ได้รักพี่กฎค่ะ
พิมพ์รักไอ้โม่เหมือนใช่ไหม อยากจะกัดก้อนเกลือกินหรือไงอะฮะ สวยแต่หน้าสมองก็ไม่มี
พิมพ์คิดถูกเลยจริงๆที่เลือกผู้ชายอย่างโมก กินเกลือเนี่ยก็ยังดีกว่ากินสเต็กไม่ไหม้แบบพี่ พิมพ์ไม่อยากมีชีวิตขมขื่นไปจนตายหรอกค่ะ
จริงๆเลย
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ขอสายโมกหน่อยค่ะ บอกว่าพิมพ์โทรมานะคะ อ๋อ คุณพิมพ์เหรอคะ โมกไม่อยู่ที่โต๊ะนะคะ เหรอคะ งั้นฝากบอกโมกด้วยนะคะว่าพิมพ์โทรมา ค่ะ ได้ค่ะโสจะบอกให้นะคะว่าคุณพิมพ์โทรมา ค่ะ